สวัสดีค่ะเพื่อนๆ อยู่ในป่ายูคา เก็บเห็ดค่ะ เยอะมากนะคะ เยอะมากเลยค่ะ ค่ะ นี่ค่ะ เก็บมาแล้วก็เก็บรอบๆที่เป็นลานแล้วก็มา ตัด เนี่ยจ้ะค่ะตัดเท้าออกตัดเท้าตัดตีนเห็ดอะค่ะ ตัดตีนเห็ดออกเนาะเนี่ยค่ะ เยอะมากเลยค่ะ มีแต่ดอกสวยๆเนี่ยค่ะ ดอกสวยๆทั้งนั้นเลย เยอะอยู่ค่ะ ตั้งแต่เข้ามาเลยค่ะ ยังไม่ได้หยุดเลยค่ะ เก็บตลอดเลย แต่ว่าไม่ดกมากนะคะ พอมีเก็บค่ะ นี่ค่ะ ดอกใหญ่ แล้วก็ขูดเอาใบไม้เอาดินออกหน่อยเนาะเผื่อไม่ให้ไปเละ เนี่ยค่ะ ดอกสวย ดอกสวยมากค่ะ วันนี้ดอกสวย บานแล้วก็มีค่ะ นี่ค่ะสวยมาก สวยมากเลยค่ะ มาเก็บเห็ดกับยุพินนะคะ ว่างจากงานค่ะ รับจ้าง ก็แบบนี้ค่ะ ชอบเก็บเห็ดนะคะ อันนี้เป็นเห็ดยูคาเนาะ นี่ค่ะ ตรงนี้จะดกหน่อย แล้วยุพินก็เก็บรอบๆนั้นนะคะ แล้วก็มาตัดตีนอะค่ะ มาเอาใบไม้ออกหน่อยเนาะเดี๋ยวมันจะเละ เดี๋ยวเห็ดมันจะเละ เนี่ยค่ะ ดอกสวย มีแต่ดอกตูมๆทั้งนั้นเลยเนี่ยมีแต่ดอกตูมๆทั้งนั้นเลยค่ะ เนี่ยค่ะ เมื่อวานนี้ก็เจออีกป่านึง แต่ยังไม่ได้ไปนะคะ เพราะว่าเก็บนี่ก่อน เก็บป่านี้แล้วก็เดี๋ยว ไปรับ แฟนแล้วก็ไปค่ะ นี่ค่ะ ดอกสวยมากวันนี้ นี่ค่ะ ดอกสวยทั้งนั้นเลยยุพินเก็บมาก่อน เก็บมาจากสายของเขาอะนะคะเขาจะขึ้นเป็นสายเป็นเวิ้งอย่างเงี้ยค่ะ พินก็เก็บมาก่อนมากองก่อนแล้วยุพินก็มาตัด เท้า ออกเนาะเนี่ยค่ะเนี่ย เอาออกเอาดินออกเนาะเอาดินออก ก็เขาก็จะ ไม่เปื้อน ไปทำกินไปขาย ก็เขาก็ไม่ติไปทำกินก็ทำกินง่าย ค่ะ เยอะเลยค่ะ พอมาคนเดียวก็ตั้งวางกล้องนะคะ แล้วก็ต้องทำแบบนี้เราก็จะให้เพื่อนๆดูว่า พอมีค่ะเห็ดเก็บเห็ดยูคาอยู่ เนี่ยค่ะ นี่เป็นจุกเลยค่ะ นี่เขาจะขึ้นเป็นจุกค่ะ เป็นจุกเลย เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ได้เยอะอยู่นะ เนี่ยค่ะถุง <laughs> นี่เพิ่งเก็บเห็ดต่อก่อนนะคะสวัสดีค่ะ